เวลาเราได้ยินคำว่าผู้ประกอบการเนี่ย ภาพอะไรลอยขึ้นมาในหัวกันบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆ การสร้างธุรกิจให้เติบโต แล้วก็แน่นอนการทำกำไรให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็คือหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับ
แต่เคยลองคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้าเป้าหมายสูงสุดของการทำธุรกิจ ไม่ใช่แค่เรื่องของผลกำไรล่ะ จะเป็นยังไงถ้ามันมีโมเดลธุรกิจที่มองว่าทุกการตัดสินใจคือการแสดงความศรัทธา และความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีอย่างเดียว
ในตอนนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยพิมพ์เขียวของธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งกันครับ นั่นก็คือการเป็นผู้ประกอบการอิสลาม เราจะเริ่มกันตั้งแต่เป้าหมายที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าเข็มทิศทางจิตวิญญาณ หรือตักวา เจาะลึกไปที่ 3 เสาหลักทางจริยธรรม จากนั้นก็จะลองเอามาเทียบกับโมเดลตะวันตกที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วไปดูกันว่าเขาผสมผสานเรื่องกำไรกับหน้าที่ต่อสังคมได้ยังไง ก่อนจะมาปิดท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดว่า หรือจริง ๆ แล้วถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนเป้าหมายของธุรกิจกันใหม่
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เป้าหมายของธุรกิจที่แตกต่างออกไป คือปกติแล้วเนี่ยในโลกธุรกิจทั่วไป เรามักจะขีดเส้นแบ่งชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ระหว่างเรื่องงานกับความเชื่อส่วนตัว แต่สำหรับการเป็นผู้ประกอบการอิสลามสองเรื่องนี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เดินคู่กันนะครับ แต่มันคือเรื่องเดียวกันเลย ทุกๆก้าวของธุรกิจถูกชี้นำโดยหลักศาสนาแบบที่แยกกันไม่ออก
ในโมเดลนี้เนี่ยทุกการตัดสินใจทางธุรกิจถูกมองว่าเป็นการประกอบศาสนกิจอย่างหนึ่งเลยครับ ดังนั้นเป้าหมายหลักจริง ๆ จึงไม่ใช่แค่การทำกำไรสูงสุด แต่คือการทำให้พระเจ้าพอใจ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันเปลี่ยนนิยามของคำว่าความสำเร็จในโลกธุรกิจไปเลย ให้มันไกลกว่าแค่ตัวเลขทางการเงิน แล้วพอเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นตัวนำทาง อะไรคือสิ่งที่คอยกำกับทุกการตัดสินใจคำตอบทั้งหมดมันอยู่ในแนวคิดที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือตักวา ที่เปรียบเสมือนเข็มทิศทางจิตวิญญาณของผู้ประกอบการเลยทีเดียว
ตักวาเป็นศัพท์ภาษาอาหรับที่ความหมายลึกซึ้งมากนะครับ มันคือความยำเกรง หรือการตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่า มีพระเจ้าเฝ้าดูการกระทำของเราอยู่เสมอ มันเลยกลายเป็นเหมือนเข็มทิศที่อยู่ข้างใน คอยชี้นำทุกการกระทำทุกการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม
แล้วแค่ความเชื่อข้อเดียวนี้นะครับ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยจริงๆ เพราะมันผลักให้เรื่องของจริยธรรมกับความรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่เรื่องสวยหรูหรือเป็นแค่คำโฆษณาทางการตลาดอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นแกนกลางของโมเดลธุรกิจไปโดยปริยาย
โอเค พอเราเข้าใจเรื่องตักวาที่เป็นเหมือนเข็มทิศแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เข็มทิศอันนี้มันจะทำงานยังไง คำตอบก็คือมันจะสะท้อนออกมาผ่านเสาหลักทางจริยธรรม 3 ข้อครับ ที่เป็นเหมือน DNA ของผู้ประกอบการอิสลามทุกคนเลย
3 เสาหลักนี้ก็คือ 1. ความน่าเชื่อถือ ง่ายๆ ก็คือต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ และรักษาสัญญาทุกอย่าง 2. ความซื่อสัตย์หมายถึงการทำธุรกรรมอย่างยุติธรรมกำหนดผลกำไรที่เหมาะสม ไม่เอาเปรียบ และ 3. วาจาสัตย์ก็คือการนำเสนอสินค้าและบริการอย่างตรงไปตรงมา ไม่บิดเบือน ไม่หลอกลวง ซึ่งทั้ง 3 ข้อนี้แหละครับ คือรากฐานที่สร้างความไว้วางใจให้กับธุรกิจ
เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เรามาลองเทียบกันให้เห็นจะๆเลยดีกว่า ระหว่างโมเดลการทำธุรกิจแบบตะวันตกที่เราคุ้นเคยกันดี กับโมเดลแบบอิสลาม จะได้เห็นเลยว่ากติกาของเกมเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ถ้าเราดูที่แรงขับเคลื่อนเป็นหลักนะครับ จะเห็นความต่างชัดมากเลย โมเดลตะวันตกเนี่ยหลักๆ เลยคือทำยังไงก็ได้ให้กำไรส่วนตัว และมูลค่าของผู้ถือหุ้นสูงสุด แต่พอมาเป็นโมเดลอิสลามปุ๊บ แรงขับเคลื่อนมันมาจากการตอบสนองความต้องการของสังคม และทำหน้าที่ทางศาสนาควบคู่กันไป ส่วนการทำกำไรจะตามมาเอง เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น
ทีนี้มาดูในรายละเอียดกันบ้าง ตรงนี้น่าสนใจมากๆครับ เป้าหมายสูงสุดเราคุยกันไปแล้ว แต่จุดที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยเนี่ยคือเรื่องการเงินกับความเสี่ยงครับ โมเดลตะวันตกเนี่ยพึ่งพาสินเชื่อ และดอกเบี้ยเป็นเรื่องปกติ แต่ในโมเดลอิสลามจะใช้ระบบแบ่งปันผลกำไรที่ปลอดดอกเบี้ยโดยสิ้นเชิงเลย แล้วก็เรื่องความเสี่ยงเหมือนกันครับ การเก็งกำไรหรือการพนันถือเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาด ขอบเขตที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่แนวทางปฏิบัติเฉยๆนะ แต่มันคือข้อห้ามที่ชัดเจนและเคร่งครัดมาก ที่เรียกว่ากิจกรรมฮาราม ซึ่งก็คือสิ่งต่างๆ ที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ ตั้งแต่เรื่องดอกเบี้ย การเก็งกำไร ไปจนถึงสินค้าและบริการบางประเภท ทั้งหมดนี้แหละครับ คือเหมือนเป็นรั้วที่มองไม่เห็น ซึ่งกำหนดเลยว่าธุรกิจจะเดินไปในทิศทางไหนได้บ้าง พอมีข้อห้ามแล้วมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องทำด้วย และนี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะในโมเดลนี้เนี่ยเรื่องการช่วยเหลือสังคม มันไม่ใช่กิจกรรม CSR สวยๆ ที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ แต่มันคือภาคบังคับเลยครับ เป็นส่วนหนึ่งของโมเดลธุรกิจเลย
สิ่งนั้นเรียกว่าซะกาตครับ ต้องย้ำนะครับว่านี่คือการบริจาคประจำปีที่เป็นภาคบังคับ ไม่ใช่การทำบุญตามศรัทธา แต่คือหน้าที่เลยครับ หน้าที่ในการกระจายความมั่งคั่ง เพื่อช่วยเหลือคนที่ขัดสน และผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคม
แล้วมันไม่ใช่แค่หลักการลอยๆนะครับ เขากำหนดเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยคือ 2.5%ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือบุคคลจะต้องบริจาค 2.5%ของสินทรัพย์หรือผลกำไรที่ถือครองครบปีในแต่ละปีเป็นซะกาต การที่มีตัวเลขเป๊ะๆแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรื่องการช่วยเหลือสังคม กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้จริง ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู
พอเราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว จะเห็นเลยว่านี่คือพิมพ์เขียวทางธุรกิจที่มองต่างมุมออกไปโดยสิ้นเชิงเลยคำถามก็คือ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือการเป็นผู้ประกอบการอิสลามเนี่ย เขาได้เปลี่ยนกรอบการมองธุรกิจใหม่ทั้งหมดเลย จากที่เคยมองแยกส่วนกัน ตอนนี้มันกลายเป็นกิจกรรมที่หลอมรวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งมิติทางจิตวิญญาณ จริยธรรม และเรื่องของชุมชน ธุรกิจไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่แยกออกมาอีกต่อไป แต่เป็นส่วนสำคัญที่สะท้อนทุกอย่างเลย
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อครับ ว่าจริง ๆ แล้วธุรกิจทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะยึดหลักอะไรก็ตาม จะสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้าง จากการเอาหลักจริยธรรมที่ชัดเจนแบบนี้ มาฝังเป็นส่วนหนึ่งของโมเดลทางการเงินจริง ๆ จังๆ